อยู่ในซอยฟาร์มจระเข้นะคะเพื่อนๆ ถนนแคบๆ เป็นอู่รถเมล์อีกต่างหาก เลี้ยวกันทีต้องจอดตั้งหลักไกลๆ เพราะรถยาวนะคะ ก็เลยต้องตีวงกันหน่อย ขับรถก็ประมาณนี้นะคะ ต้องใช้สมาธิเยอะมากเลย วันไหนป่วยๆนี่ขับรถไม่ได้นะคะ ไม่ไหว เพราะรู้สึกการขับรถนี่ประสาทมันต้องครบเนาะ ตาหูสมอง สุขภาพต้องเต็มร้อยอะค่ะ จากซอยฟาร์มจระเข้เราก็ออกสุขุมวิทละ นี่เลยค่ะ ถนนสุขุมวิท เลียบทาง รถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะ คอนโดสวย ประมาณนี้เลยนะคะ คอนโดหลังนี้ หลังที่หนึ่งนี่ขึ้นแล้วนะคะ มีคนอยู่แล้ว ส่วนคอนโดหลังที่สองตรงนู่นกำลังก่อสร้าง เห็นเขาว่าห้องเป็นสองชั้นนะ เก๋ไปอีกแบบหนึ่ง ลาเพื่อนๆไปที่ สถานีสายลวดนะคะ ติดคอนโดสองหลังเลย สะดวกสุดๆ เผื่อเพื่อนๆจะ มองหาคอนโดอยู่ก็ได้เลยนะคะ ตรงนี้แหละค่ะ สวัสดีนะคะ ดูรถสิ ชวนดูรถบรรทุกเยอะๆเลยเนี่ย